สวัสดีค่ะ อาจารย์นลิสาภาควิชาการตลาด คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ค่ะ วันนี้หัวข้อที่เราจะมาคุยกันนะคะ ก็คือลักษณะเฉพาะของการบริการหรือ Service Characteristics ค่ะ การเป็นนักการตลาดที่ต้องขายบริการจะท้าทายกว่าการเป็นนักการตลาดที่ขายสินค้านะคะ ทางนี้เพราะบริการมีลักษณะเฉพาะอยู่ สี่ อย่างที่ทำให้ท้าทายมากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อหนึ่งคือจับต้องไม่ได้หรือ intangibility ลักษณะตรงนี้หมายถึงว่าลูกค้าจะเผชิญกับความท้าทายในการประเมินว่าลักษณะของบริการเป็นอย่างไรก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะคะ เรามายกตัวอย่างการไปพักที่ห้องพักที่โรงแรมค่ะ สิ่งที่ลูกค้าทำได้คือเข้าไปดูรีวิว เข้าไปดูรูปภาพนะคะ คุยกับเพื่อนที่เคยพักที่โรงแรมนี้ เอ่อซึ่งเขาอาจจะอ่านรีวิวมาว่าเตียงนอนสบายใช่ไหมคะ สิ่งอำนวยความสะดวกดี พนักงานดูแลดี แต่เขาจะไม่สามารถทราบถึง เอ่อประสบการณ์จากการพักโรงแรมจนกระทั่งเป็นไงคะไปพักจริงนะคะ ตรงนี้คือลักษณะการจับต้องไม่ได้ แล้วนักการตลาดจะจัดการกับความท้าทายตรงนี้อย่างไรนะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนสิ่งที่จับต้องไม่ได้ให้เป็นสิ่งที่จับต้องได้นะคะ ยกตัวอย่างของโรงแรมอย่างเงี้ยค่ะ การการการได้ระบุว่าโรงแรมของเราเป็นโรงแรมระดับ ห้า ดาวอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้ลูกค้าเกิดความมั่นใจมากขึ้น การมีรีวิวที่ดีนะคะ จาก เอ่อคนที่เคยมาพักที่โรงแรมเราค่ะ ก็จะช่วยได้ อย่างเช่น ถ้าเป็นสถาบันการศึกษาอย่างมหาวิทยาลัย การที่เราเข้าสู่ระบบ ranking นะคะอ่ะก็จะทำให้นักเรียนม.ปลายที่สนใจจะเข้ามาศึกษา เขาจะเห็นภาพได้มากขึ้นถึงคุณภาพการศึกษาของมหาวิทยาลัยเรานะคะ ว่าเราเป็นแบบ top ไฟว์ นะคะของประเทศไทยอย่างเงี้ยค่ะอ่ะ สิ่งที่นักการตลาดต้องทำคือเปลี่ยนสิ่งที่จับต้องไม่ได้ให้จับต้องได้มากขึ้น เพื่อให้ลูกค้าสามารถประเมินและตัดสินใจซื้อบริการของเรานะคะ ลักษณะที่สองของการบริการก็คือการแยกออกจากกันไม่ได้ ตรงนี้หมายถึงว่าเราไม่สามารถแยกผู้ให้บริการ ผู้รับบริการ และตัวบริการออกจากกันได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างประสบการณ์ตรงนี้จะเกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน ในกรณีของห้องพักนะคะที่โรงแรม สมมติว่า เอ่อเรามีการแบบเช็คอิน มีการใช้ room service นะคะ หรือมีแบบ housekeeping ทำความสะอาดห้องอย่างเงี้ยค่ะอ่ะ สิ่งเหล่านี้จะมีการปฏิสัมพันธ์กันโดยตรงระหว่างผู้ให้บริการพนักงานนะคะกับลูกค้า ตอนเราเช็คอินอย่างเงี้ยค่ะ ตัวลูกค้าก็ต้องอยู่ใช่ไหมคะ เจ้าหน้าที่พนักงานก็ต้องทำหน้าที่เช็คอินให้ลูกค้าใช่ไหมคะอ่ะ มันจะ เกิดประสบการณ์ตรงนี้จากปฏิสัมพันธ์โดยตรงนะคะ แล้วนักการตลาดจะทำยังไงคะ นักการตลาดก็ต้องพยายาม training พนักงานนะคะ ให้เขาให้บริการลูกค้าที่ดี เพราะว่าการที่ลูกค้าได้มาปฏิสัมพันธ์กับพนักงานอ่ะ จะเป็น moment of truth เลย จะเป็นวินาทีที่เขาแบบประเมินเลยว่าเขาพอใจกับประสบการณ์ครั้งนี้หรือเปล่านะคะ ข้อถัดไปค่ะ เป็นความแตกต่างของการบริการหรือ variability ต่อให้เราไปพักโรงแรมเดิมนะคะ แต่บริการที่เราได้รับแต่ละครั้งอาจจะเปลี่ยนไปขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นผู้ให้บริการนะคะ ช่วงเวลาในการให้บริการหรือมีการให้บริการอย่างไรนะคะ ซึ่งตรงนี้ นักการตลาดต้องพยายามควบคุมคุณภาพให้คงที่นะคะ สิ่งที่ลูกค้าต้องการคือเขาต้องการประสบการณ์ที่คงที่นะ ถ้าเราไปทานเบอร์เกอร์ฟาสต์ฟู้ดใช่ไหมคะ เจ้าดัง เราก็ต้องการแบบรสชาติที่เหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าเราไปทานที่สาขาไหนนะคะ ตรงนี้ก็ต้อง training พนักงานให้ดีนะคะ เอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะคะ เพื่อลดความผิดพลาดของการบริการนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น สมมุติว่าเราไปเช็คอินที่สนามบินเป็นไงคะไปครั้งหนึ่งคิวสั้น แต่ไปอีกครั้งหนึ่งคิวยาวมาก การเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยให้เราสามารถเว็บเช็คอินได้หรือ self check in ที่สนามบินได้ ก็จะช่วยทำให้ลูกค้าได้รับบริการอย่างรวดเร็ว แล้วก็จะลดความแตกต่างของการบริการในแต่ละครั้งนะคะ เราก็ต้อง train พนักงานให้ดีค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ลักษณะเฉพาะของการบริการคือการเก็บรักษาไว้ไม่ได้หรือ perishability นะคะ ตรงนี้หมายความว่าสมมติว่าคืนนี้เราเหลือห้องพักที่ยังไม่มีคนมาพักเป็นไงคะ นั่นหมายความว่าเราสูญเสียโอกาสในการสร้างรายได้นะคะ เราไม่สามารถเก็บห้องพักของคืนนี้ไปขายในคืนถัดไปได้ แล้วนักการตลาดจะทำอะไรได้บ้างคะ สิ่งที่นักการตลาดทำได้ก็คือใช้เรื่องของ dynamic pricing นะคะ การปรับราคานะคะ ตาม demand ของลูกค้านะคะ อย่างเช่นเราอาจจะขายไม่ได้ตลอดทั้งปีนะ ถ้าเป็นห้องพัก แต่ช่วงที่เป็น ช่วงวันหยุดยาวที่มีคนเดินทางมาเยอะๆ เราอาจจะปรับราคาให้สูงขึ้นนะคะ หรือตอน weekend ศุกร์เสาร์อาทิตย์เราอาจจะปรับราคาให้สูงขึ้นนะคะ แล้วช่วงที่คนพักน้อยก็อาจจะทำโปรโมชั่นนะคะ ทำ sales promotion หรือทำส่งเสริมการขายนะคะ เช่นลดราคานะคะ ในช่วงที่มีอุปสงค์น้อยนะคะ นี่ก็คือ สี่ ลักษณะเฉพาะของการบริการค่ะ อาจารย์ก็ได้ยกตัวอย่างในกรณีของห้องพักโรงแรมนะคะ อธิบายแต่ละลักษณะให้ฟังว่ามันประยุกต์เข้ากับธุรกิจโรงแรมอย่างไร แต่นอกจากเรารับรู้ถึงความท้าทายที่เกิดจาก สี่ ลักษณะนี้ของการบริการแล้ว สิ่งที่นักการตลาดต้องทำนะคะ ก็คือเอาชนะความท้าทายเหล่านี้ด้วยกลยุทธ์ทางการตลาดและส่วนผสมทางการตลาดค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อผู้ชมนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ